ความเดิมตอนที่แล้วที่พิซซ่าได้เข้าไปทำงานสถานที่ที่หนึ่ง แต่เขาดันโชคร้ายที่ผู้จัดการให้เขาทำโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนั้นแค่คนเดียว <laughs> โปรเจกต์ต้องใหญ่ขนาดนี้เราจะไปทำทันได้ยังไงอ่ะทำก็ทำแค่คนเดียวอ่ะ ไอ้ผู้จัดการนี่ยังซวย ฉันไม่คิดว่าเป็นผู้จัดการนะ ทำยังไงดีอ่ะ เอาไปทำอยู่บ้านก็ได้อ่ะมันจะเป็นใครเครียดสมองบ้าง อยากนอนก็อยากนอนอ่ะ ทำงานก็ต้องทำ ทำงานก็ได้ โอ้ยทำไมเนื้อหาตรงนี้มันยากจังเลยอ่ะ ทำไงเนี่ยโอ้ยทำไปก่อนแล้วกัน ทำไง
A few moments later.
เย้ในที่สุดก็เสร็จสักทีเฮ้ย ฮะ ตี 3โอ้ my god ฉันต้องรีบนอนแล้ว นาฬิกาโบกอะไรตอนนี้เนี่ยง่วงนอนอยู่เลยอ่ะ 8 โมงแล้ว สายแล้วสายแล้ววันนี้มีประชุมแล้วด้วยอ่ะ สายแล้ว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 เฮ้ยรีบรีบ ขอโทษนะคะที่มาสายอะค่ะ นี่เธอทำไมมาสายอย่างเงี้ยฮะรู้ไหมลูกค้ารอนานขนาดไหน ขอโทษจริงๆค่ะพอดีว่าเมื่อคืนทำงานดึกไปหน่อยเนี่ยคนอย่างเธอทำงานดึกขนาดไหนฮะ ขอโทษจริงๆค่ะงั้นเรามาเริ่มคุยโปรเจกต์กันเลยดีไหมคะ เอาเลยสิไป ค่ะแล้ว การโปรเจกต์ของเรานะคะก็มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เก่งมากๆเลยเนาะเก่งสุดๆเลยเธอเนี่ยเก่งจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านประธาน มานี่หน่อย มีอะไรหรือเปล่าคะผู้จัดการ นี่เธอ งานต้องเยอะงานต้องใหญ่โตโปรเจกต์ต้องใหญ่โตเธอไปเอาข้อมูลแบบนี้มาจากไหน ก็ผู้จัดการให้ฉันเป็นคนทำฉันก็ ตั้งใจทำนี่คะ เวลาฉันให้เวลาเธอทำแค่1อาทิตย์ แต่เธอดันมีผลงานที่ออกมาดีขนาดนี้เลยเหรอ เธอไปทำอะไรมา เธอไปขโมยอะไรมา เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ขโมยอะไรมา ฉันทำในความสามารถของฉัน ฉันรู้แค่นี้ ฉันก็เลยทำมาแค่นี้ เฮ้อ ทำมาเป็นปากดี ทำได้ แค่นี้แค่นี้แค่นี้ฉันว่าเธอต้องไปขโมยข้อมูลทางบริษัทมาแน่ๆเลย แบบนี้ฉันไม่เคยให้เธอซะหน่อย ฉันก็ไปค้นหามาเนี่ยคะ แล้วในโทรศัพท์มันก็มีต้องเยอะต้องแยะ ข้อมูลบริษัทอะ มันก็ต้องใหญ่โตคนเขารู้ทั่วกันหมดค่ะ ในอินเทอร์เน็ตเขาก็มี นี่ยังไม่กล้ามาเถียงอีกนะ ฉันจะเอาเรื่องไปฟ้องท่านประธาน มีอะไรกันเหรอ ท่านประธานคะ คือนางพิซซ่าเนี่ยค่ะ มันอะ ไปขโมยข้อมูลทางบริษัทมาแน่ๆค่ะ ที่ฝ่ายบุคคลนะ ฉันว่านะไล่มันออกไปเลยค่ะ จริงเหรอพิซซ่า เปล่านะคะ หนูไม่ได้ขโมย หนูทำสิ่งที่ผู้จัดการมอบหมายให้ หนูก็ทำเต็มความสามารถของหนู หนูใช้ความสามารถของหนูทั้งนั้น แล้วหนูไม่ได้ไปขโมยอะไร หนูก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ต นี่เธอใส่ร้ายเขาเนี่ยไม่มีเหตุผลเลยนะ เปล่าหนูไม่ เปล่าไม่ได้ใส่ร้ายสักหน่อย อู้ ใครจะไปใส่ร้ายลงคอล่ะ นี่เธอยังมาโกหกฉันนะ ฉันไม่ได้โกหกสักหน่อยท่านประธาน ก็แค่ให้เขา ทำงานแล้วก็ ให้แค่พี่ปรึกษาของเขาเฉยๆไม่ได้ กลั่นแกล้งสักหน่อย แล้วใครบอกว่าเธอกลั่นแกล้ง ฉันยังไม่ได้พูดเลยนะ ก็พูดไปงั้นเลยแหละค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ท่านประธาน ไม่จริงค่ะ ผู้จัดการให้หนูทำงานโปรเจกต์นี้แค่คนเดียว แล้วก็ไม่ให้คนอื่นช่วยหนู แล้วอีกอย่างนะคะ ให้หนูทำแค่อาทิตย์เดียว ใครมันจะไปทำทันนะ หนูเร่งนอน หนูไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืน หนูรีบทำรีบทำงานก็หนูไม่ค่อยได้นอนเลยอ่ะ จริงเหรอผู้จัดการ เปล่า ไปเชื่อคำเด็กใหม่ทำไมอะคะท่านประธาน มันไม่จริงสักหน่อย แค่คำพูดของเด็กใหม่ มันใส่ร้ายกันได้ค่ะ อย่างที่ฉันรู้นะ พอดีว่า ร้านฉันอ่ะมีกล้องวงจรปิด ให้ฉันไปดูไหมล่ะ ไม่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยว ฉันจะให้โบนัสน้องเขาอย่างงามเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่อยากได้โบนัส หนูอยากได้ความยุติธรรม ทำไมผู้จัดการเป็นคนแบบนี้คะ ทำไมผู้จัดการงานมันก็เป็นงานของผู้จัดการที่ประธานมอบหมายให้ แล้วคุณมาให้ฉันทำทั้งๆที่ฉันเพิ่งมาทำงานวันแรก แล้วคุณก็ให้ฉันทำคนเดียว แค่เวลาแค่ไม่กี่วันเนี่ย จริง ฉันมีอะไรจะบอกเธอนะผู้จัดการ อะไรเหรอคะท่านประธาน ฉันพร้อมจะฟังแล้วค่ะ ฉันไล่เธอออก ไม่นะคะ ฉันไม่ออก มันเป็นบริษัทฉันนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องออกด้วย ไม่ทำอะไรผิดแน่นะ แล้วที่น้องเขาพูดมา มันไม่ใช่ความจริงหรือ ไม่ใช่ความจริง มันก็แค่พูดไปเรื่อยอะค่ะ หนูไม่ได้พูดไปเรื่อยนะ เอาเป็นว่าฉันไล่เธอออก ออกไปซะ ท่านประธาน ฉันขอโทษค่ะ อภัยให้ฉันนะ ออกไป กับพวกเขาออกไปซะ ก็ได้ปะเฮ้ย ไม่นอนหรอก ขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านประธานที่ช่วยหนู โอ้ ทำไมฉันไม่ช่วยล่ะ นี่มันเป็นบริษัทฉันนะ ฉันก็ต้องช่วยเลยแหละ ฉันน่ะไม่มีลูกหลานหรอก ฉันอยากจะหาคนน่ะ มาทำงานต่อยอดบริษัทแทนฉัน แล้วฉันก็เห็นคนคนนั้น ใครเหรอคะ หนูไงล่ะ หนูเป็นคนเก่งนะ งานต้องใหญ่โตขนาดเนี้ย หนูทำงานในแค่ไม่กี่อาทิตย์ หนูก็ทำได้ หนูเก่งมากๆเลย เอาเป็นว่าบริษัทเนี้ย หนูมาบริหารแทนฉันได้ไหม ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันฝากด้วยนะ หนูพิซซ่าร้านของยาย อ๋อค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในที่สุด ฉันก็ได้รวย ได้มีเงิน มีทองมาให้ครอบครัวฉันสักที เฮ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะ <laughs>